มาถึงในบทที่ 5 กันแล้วนะครับ รางวัล2บวก1ที่จะทำให้น้องหมาเชื่อฟังเรานะครับ นั่นก็คือ2เนี่ยมีอะไรบ้าง แน่นอนทุกคนรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ จากบทที่แล้วที่เราพูดมานั่นก็คือของกินและของเล่นนะครับ โดยของกินเนี่ยเราบอกไปแล้วเนาะว่าน้องหมาจะต้องอยากได้สุดๆเลยนะฮะเราถึงจะฝึกเขาได้นะฮะถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากได้ของกินเราทำไงแนะนำนะครับทำยังไงก็ได้ให้เขาอยากกิน อาจจะแบบให้เขารู้สึกขาดบ้างนะฮะอย่างเช่นเราอาจจะฝึกก่อนทานอาหารนะครับหรือว่าหาของกินที่เขาชอบสุดๆมาก็ได้นะครับและข้อที่2นะครับนั่นก็คือของเล่นนะครับของเล่นเนี่ยแนะนำนะครับอย่าเพิ่งวางแบบบุฟเฟ่นะแนะนำให้เขาเล่นเฉพาะตอนที่เล่นกับเราเท่านั้นถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่กับเขาเนี่ยให้เราเก็บของเล่นไว้ก่อนเล่นเฉพาะตอนเล่นกับเรานะครับสุดท้ายนะครับบวก1บวก1คืออะไรนะครับนั่นก็คือข้อที่3ของเราของรางวัลที่ไม่ใช่ของกินแล้วก็ไม่ใช่ของเล่นนะฮะยกตัวอย่างเช่นการเดินเข้าบ้านแค่การเดินเข้าบ้านเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเข้าบ้านจำได้ไหมครับในเรื่องของรางวัลที่แท้จริงรางวัลที่แท้จริงคือสิ่งที่น้องหมาอยากได้หรืออยากทำมากๆการเดินเข้าประตูบ้านคือสิ่งที่น้องหมาอยากทำเพราะฉะนั้นเธอจะต้องนั่งเรียบร้อยก่อนคอยก่อนเข้าบ้านยกตัวอย่างนะครับทุกคนแบบนี้นะฮะอันนี้ก็คือรางวัลที่นอกเหนือจากของกินและก็ของเล่นนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้อีกสักหน่อยดีกว่านั่นก็คือรางวัลอนุญาตนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอนุญาตให้น้องหมาได้ออกไปเที่ยวไปเล่นนะครับหรืออนุญาตให้น้องหมาไปอึไปฉี่หรือการอนุญาตให้น้องหมาขึ้นมานอนบนโซฟาน่ารักน่ารักแบบนี้ก็เรียกว่ารางวัลอนุญาตเช่นกันนะครับหรืออนุญาตให้น้องหมาสามารถทานข้าวได้นะครับนี่คือรางวัลประเภทที่3นะครับก็ขอย้ำเหมือนเดิมครับรางวัลไม่ว่าจะเป็นรางวัลแบบไหนก็ตามนะครับจะต้องเป็นรางวัลที่แท้จริงเราถึงจะใช้ฝึกเขาได้นะครับนั่นคือน้องหมาจะต้องอยากได้มากๆนะครับสำหรับในบทนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงจดเอาไว้ใช้กันด้วยนะครับ